มาหน่อย จ่าโก บ่าวเล็ก นี่จ่ากะดีด ข้อยบ่แม่นพระเวสสันดรชาดก จ่ากะดีดไป จ่ากะร้องไปอีก
บ่ดังง่ายปานนั้นดอกเอ้ย
ปัดโธ่ครับ คนเขามักเบิ่งแต่งซี่ล่ะครับ
ยูทูบเด้นี่ กดนั่น นี่นะ กดอันนี้นะ กดไลค์นั่นน่ะ เห็นบ่ บ่แม่น บ่แม่น บ่คือติ๊กต็อกเด้ เออ หั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดมีคนเบิ่งวะ ยูทูบนี่ ยอง เอาไปเบิ่งกูแหน่เพื่อน เอาไปเบิ่งกูนะ
ดนตรีกะหาตายมื้อเดียวเขารับ
เออ มันต้องไปออกรายการโหนกระแสคือจั่งเอียน
เอาเลยนี่ ตามมากันตุ๊บตับตุ๊บตับมื้อเดียวแล้วเป็นล้าน
ล้าน ติดตามหลายเสียง
ข้อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดก ที่ยอมยกพระเวสสัน เอ้า เพลงกลับมาหม่องเก่าตัวนี้เพลง
จ่าถ่ายในติ๊กต็อก
อ๋อ บ่ได้ไลฟ์ในยูทูบโดน บ่มีคนเบิ่งเลยว่ะ แต่เก่านี่คนเบิ่งอยู่เด้
เมื่อจ่าได้กลับบ้านอาการก็จะประมาณนี้
ไม่ แตกต่างความเรา อันจ่าหลอก
เออ ขึ้นสองคนแล้ววะ
เดี๋ยวเขามาเงินมันเหลือหลายเนาะ แต่ล่าสุดเนี่ยมันแล้วเงินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลงทุนไปทั่วทีปทั่วแดน
โอ้ย ลองเบิ่งล่ะพี่ มันได้ง่ายเนาะ
จั่งเฮานี่ลงบ่ได้แล้ว เฮาบ่มีเงิน
มันได้ง่ายเนาะ จักมันสิเฮ็ดหยังแหน่ล่ะ
คือบักอีหยังก่อ บักบิตคอยน์ เห็นบ่ แต่กี้ช่วงหนึ่งที่ช่วงมันรุ่งเรืองน่ะ เงินดิจิตอล มันเป็นเงินดิจิตอล รวยเป็นนั่น ซุมื้อนี้พอตกบัดนี้แทบสิบ่เหลือหยังแล้วทุกมื้อนี้
นี่ไอ้ตรวจสอบอัน บ่เว้าไปดอก ไลฟ์สดอยู่
เอาบ่
แต่แล้ว แต่แล้ว นี่เด้ ซอประจักษ์นี่เด้ ร้องเพลงม่วนเด้ แต่กี้เพิ่นร้องเพลงลงอยู่เด้ เออ หกคนเบิ่งแล้ว แต่ว่าคือบ่มีคนคอมเมนต์ สวัสดีครับ คุณวีโว่ นานๆ ไลฟ์สดยูทูบ
เอาเขียดไปรับงานบ่วะ เพิ่นว่าจ้างไปรับงาน
งานเอ็น
จ้างก็ว่าไป
งานเอ็น งานเอ็น โอ้ 12 คนดูแล้วครับ สวัสดีนะครับ คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะครับผม คอมเมนต์ทักทาย ขอเพลงได้ไหมครับ นั่น ผู้ใดวะนี่ อ่านว่าหยังนี่ I am Game เอ้ย 12 คนเบิ่งหมดเลย ยูทูบนี่
โอ้ ใกล้ดังแล้วครับ อีกครับ อีก เดี๋ยวก็ดัง
โอ้ เกมนี่บ่ แม่นบ่
น้อย
ป๊อปมาเบิ่งหน้า
บอกเขาร้อย บักเกมมันเนาะ มันเบิ่งจ่าอยู่บ่งั้น
มันบ่แม่นเด้อ หน้าคือเด็กน้อยคักเลย
อ๋อ บ่แม่น
แต่ว่า I am Game เด้ หรือว่าเอารูปแต่มันเด็กน้อยลง ได้ครับ ขอเพลงได้นะครับ ร้องได้ทุกเพลงครับ
นะครับ
กดแชร์กดไลค์ให้กันนะครับ มันมีของขวัญบ่ว่าไลฟ์สดในยูทูบนี่
มีครับ
มีเลยแม่นบ่ ส่งของขวัญให้หน่อยนะครับ
เขาเอิ้นซุปเปอร์แตง
ซุปเปอร์แตง
ซุปเปอร์แตง แตงคิว
เลี้ยวมันไลฟ์สดได้บ่ เลี้ยวหรือว่า
ซุปเปอร์แตงก็ละ 300 บาท
ไอ้เฟซเลี้ยวนี่มันไลฟ์ในเฟซบ่
ได้ครับ
บ่ ไลฟ์ในเลี้ยวได้บ่
ไลฟ์ในเฟซ
ไลฟ์ในเฟซ
ไลฟ์ในเฟซ โอ้ย ก็มีแต่หมู่ในเฟซละเบิ่งเนาะ
สาธารณะ คนอื่นก็เข้ามาเห็นได้ครับ
บ่
ครับ
เออ เดี๋ยวเบิดอันนี้กัน เดี๋ยวพาจ่าพา สวัสดีครับ มันบ่คือกล้องติ๊กต็อกเนาะ กล้องติ๊กต็อกแม่งตั๋วคัก
มีเอฟเฟกต์
แม่นครับ
หล่อแม่นฉิบหายในติ๊กต็อก ยูทูบนี่บ่แต่งให้เลย คือเก่าเป๊ะ
แต่ผู้สาวยังว่าจ่าหล่อ
เออ โอ้ ทำไมได้จ่าเร็วจัง โอ้ ได้แต่ปี 62 หน้ายังเด็กอยู่เลยเนาะ โอ้ คอมเมนต์เอาอีหลี บ่เขา โตไปเบิ่ง โตไปเบิ่งดีๆ เลย ในคอมเมนต์อีหลีบ่ได้บ่ เออ มันเห็นหน้าใสนะ บอกเลยนะ คิดตั๋วกับติ๊กต็อก
ไปสิใส่
มันมีจักซื่อล่ะ มันคือบ่กล้า
เอาขึ้นมาก่อนนี่
ลง
เท่าไหร่ครับคนเบิ่ง
หกคนว่ะ มันบ่เร้าใจคือติ๊กต็อกเนาะ
แม่นครับ มันค่อยเดือด
บ๊ายบาย
มีคลิปดำอีกไหมครับ
บ๊ายบายนะครับ เจอกันรอบต่อไปนะ